ต้มยำแต่เป็นต้มยำไก่ก้อนนะคะ ไก่ นี่เป็นไก่ส่วนของเนื้อน่องติดสะโพกเลาะเป็นเนื้อแล้วก็เอามาสับ แล้วก็เหลือเป็นเนื้อติดกระดูกไว้แบบนี้นะคะ เนื้อไก่ที่สับนะคะ ผสมอะไรลงไปบ้างมีกระเทียมรากผักชีพริกไทยโขลกละเอียด แล้วก็ใส่เกลือนิดนึงซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวมาทำเป็น ก้อนเนื้อก้อนกัน เปิดไฟ ตั้งไฟ ตั้งไฟ อันนี้ใส่น้ำลงไปแล้ว ใส่เกลือนิดนึง มาทำในส่วนของไก่ก้อนกันก่อนใส่เกลือนิดหน่อยกระเด็นกระเด็น เกลือลงไปนิดหน่อย ใส่เลยตอนนี้เวลาประมาณเกือบเกือบห้าโมงแล้วเวลาละศีลอดก็เหลืออีกประมาณชั่วโมงกว่า ประมาณหกโมงครึ่งนะคะอีกชั่วโมงกว่า เราก็ทำอาหารอยู่ทุกวันอยู่แล้วก็ย้ายเสียอัดคลิปไปเลย ก็ไม่ใช่คุณทำอาหารเก่งอะไร รอน้ำเดือด ทีนี้ ที่ปั้น ปั้นโดยใช้ช้อนนะคะ ไม่อยากใช้มือวันนี้ก็ใช้เป็นช้อน ปั้นเป็นก้อน นี้ นะคะ นี่ ปั้นก่อนเป็นก้อน ระหว่างรอน้ำเดือดนะคะเราก็ปั้นปั้นกันเป็นก้อนๆเล็กๆไว้ก่อน แวบมาที่น้ำเดือดเลยค่ะ เดือดแล้วเดือดแล้วอ้าวใส่ลงไปก้อนที่หนึ่ง ตึง ก้อนที่สอง เอาใหม่เอาใหม่ สาม สี่ ห้า เรียบร้อย รอให้มันสุกนะคะ รอค่ะอุปกรณ์พร้อมตัก ยังมันสุกแล้วก็ตักใส่นี้เลยบางคนเขาก็ตักขึ้นมาแล้วก็ใส่เป็นในน้ำเย็นอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าไม่ต้องค่ะ ไม่ใช่อะไรขี้เกียจเกียจอาบน้ำเย็นมันก็ใช้ได้เหมือนกันนั่นแหละไม่ต้องแช่นมแช่น้ำตักขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยว ใช้เลยสุกหรือยัง ถ้าสุกแล้วมันก็จะลอยนะคะ เริ่มสุกแล้วค่ะ ตักได้เลย นี่มันลอยแล้วลอยแล้ว ไม่ต้องใส่น้ำคงน้ำแข็งน้ำเย็นใดๆทั้งสิ้นแบบนี้แหละ สุกหมดไหมโอเค ไม่ต้องสุกมากก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องเอามันลงไปอีก อ่าเรียบร้อยพักไว้ก่อน ส่วนของนี้เรามาต่อกันที่ต้มยำกันเลยน้ำเดือดแล้วนะคะ ตะไคร้ ใส่ลงไป วันนี้มีทั้งขิงทั้งข่าเลย เจออะไรใส่หมด ขิงข่าตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็หอมแดง พริกเอาไว้ก่อน ตั้งไปเลย ให้หอมๆนิดนึง สมุนไพร หอมหอมใบมะกรูดมากเลย ต้มยำค่ะต้มยำไก่ก้อนอ่ะ ทีนี้ กระดูกไก่ที่เราเลาะเนื้อเอาไปทำเป็นลูกชิ้นหมดแล้วใส่ลงไป ให้มันค่อยๆเดือดค่อยๆสุก กวนมัน เรียบร้อย ปิดฝาหน่อย รอรอรอ ตอนนี้ผ่านไปประมาณเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะไก่น่าจะเปื่อยได้ที่แล้วนะเพราะว่ามันไม่มีเนื้อส่วนเนื้อมันออกไปเยอะมันก็น่าจะสุกเร็วขึ้น ได้ละครึ่งชั่วโมงใส่ที่เหลือ หอมใหญ่กับมะเขือเทศค่ะ แล้วก็พริก อันนี้ไม่กินเผ็ดก็ประมาณสามเม็ด พริกสามเม็ด ปิดแป๊บ ค่ะ แล้วก็ใส่ ไก่ ในถ้วยมันเทยาก ใส่ลงไป นิดหน่อย มาปรุงรสค่ะ น้ำปลา อันนี้ก็ปรุงตามชอบนะคะ ปกติกินแบบว่ารสเบาๆ ไม่ได้รสจัดมาก แต่ว่าวันนี้ถือศีลอดอยู่ก็เลยชิมไม่ได้ ไปชิมตอนเปิดบวชแล้วก็มีน้ำมะขามเปียก นี่ไหมบีบเลย แล้วค่อยบีบมะนาวอีก คือยังไม่ได้ละศีลอดตอนนี้คือยังไม่ถึงเวลาละศีลอดนะคะก็เลยยังชิมไม่ได้เดี๋ยวถึงเวลากินจริงๆก็ปรุงเพิ่มอีกทีนะคะ แล้วก็บีบมะนาวอีกนิดนึงเอาละได้แล้ว ผักสุกหมดแล้วเคี่ยวหมดแล้วปิดไฟ แล้วก็ผักชีค่ะ อืม